สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามีข่าวร้อนแรงที่สั่นสะเทือนชาติมีการปะทะที่ปราสาทตาควายสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากระดับเป็นการสู้รบที่รุนแรงที่สุดทัพไทยใช้กำลังเต็มอัตราศึกส่ง F16 ทถล่มฐานทัพกัมพูชาผมจะรายงานข้อเท็จจริงให้ฟังอย่างรวดเร็วเมื่อเวลา1415น,นที่ผ่านมากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อน อำเภอกันทะลักษ์จังหวัดศรีสะเกดสถานการณ์ขยายไปหลายจุดทั้งปราสาทตาควายช่องอ่านมา้าห้วยตามาเรียปราสาทคนาและปราสาทตาเมืองจุดพีคของความรุนแรงมาถึงแล้วครับกองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบิน F16 เข้าปฏิบัติการถล่มคาสิโนของกัมพูชาที่อยู่ตรงข้ามอาเภอน้ํายืนจังหวัดอุบลราชธานีแต่รู้ไหมครับนี่ไม่ใช่คาสิโนธรรมดากองทัพไทยพบว่า กัมพูชาใช้คาสิโนนี่เป็นฐานทัพเป็นที่ซ่อนอาวุธหนักและเป็นจุดที่โดนขึ้นบินมาย่อนระเบิดใส่ฝั่งไทยการกระทําของกัมพูชาครั้งนี้น่าประหลาดใจมากครับใช้ยุทธวิธีการซ่อนอาวุธในพื้นที่พลเรือนละเมิดกฎหมายสงครามระหว่างประเทศแล้วพอโดน F-16 ถลม่มทหารกัมพูชาก็รีบหนีขึ้นรถกระบะออกจากแนวช่องอ่านม้าทันทีนี่คือสิ่งที่เรียกว่ากบในกะลาหรือเปล่าครับแต่ที่น่าเศร้าที่สุด คือความสูญเสียของฝ่ายไทยมีทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายคือ1ิเอกสัตวัตรสุจริตบาดเจ็บสี่นายได้แก่1ิเอกอนุชาติที่ถูกยิงที่ต้นขาและพลทหารผรชัยจำปาจุงที่บาดเจ็บที่หน้าอกจากแรงกระแทกเสื้อเกราะผมอยากให้ฟังเสียงจากผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคุณป้าสมจิตวัย48ปีผู้ป่วยเบาหวาน เสียชีวิตจากการช็อประหว่างการอบพยพนี่คือราคาที่พลเรือนต้องจ่ายเพราะความขัดแย้งที่ไม่จบสิน้นชาวบ้านในอำเภอน้ํายืนและอำเภอกันรทรลักษ์ต้องอพยพออกจากพื้นที่100%เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันมากกว่า10จุดขณะหนีภัยแล้วกัมพูชาทำอะไรอีกครับยิง b m 21เข้าสู่พื้นที่พลเรือนที่บ้านกรวดจ,จังหวัดบุรีรัมย์กำหนดพิกัดยิงอาวุธระยะไกลห่างจากชายแดน 30กิโลเมตรเข้ามาในพื้นที่ตอนในของไทยใกล้สนามบินบุรีรัมและโรงพยาบาลในอำเภอประสาทนี่คือการข่มขวัญพลเรือนอย่างเปิดเผยนะผมอยากถามว่าเหตุใดการยิงเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลจึงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้สิ่งนี้ขัดต่อกฎหมายสงครามระหว่างประเทศอย่างชัดเจนกัมพูชากำลังเล่นไฟอย่างอันตรายมาดูการเปรียบเทียบกับอดีตกันครับ ถ้าย้อนไปดูข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารเมื่อปี2,551ถึง2,554จะเห็นว่าการประทะครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิมมากตอนนั้นยังไม่มีการใช้ f 16ถล่มฐานทัพยังไม่มีการซ่อนอาวุธในพื้นที่พลเรือนและยังไม่มีการยิงเข้าสู่โรงพยาบาลสิ่งที่เปลี่ยนไปคือทั้งสองฝ่ายมีอาวุธที่ทันสมัยขึ้นมีโดรนที่สามารถหย่อนระเบิดได้และมีการใช้ยุทธวิธีที่ซับซ้อนขึ้นแต่ที่ไม่เปลี่ยนคือ ความไม่เข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายผมอยากถามคำถามสำคัญจากมุมมองของทหารไทยที่ต้องปกป้องแผ่นดินเขารู้สึกอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการยิงเข้าใส่โรงพยาบาลเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นคุณป้าสมจิตเสียชีวิตจากการช็อกจากมุมมองของครอบครัวสิบเอกสัตวัตส,สุจริตที่เสียชีวิตไปพวกเขาคงคิดว่าลูกชายของพวกเขาตายเพื่ออะไรเพื่อปกป้องปราศาสที่ยังโต้แย้งกันไม่จบ หรือเพื่อปกป้องชีวิตพลเรือนไทยที่บริสุทธิ์จากมุมมองของชาวบ้านที่อพยพพวกเขาคงสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ความขัดแย้งนี้จะจบทําไมต้องมาชําระด้วยเลือดและชีวิตของคนบริสุทธิ์จากมุมมองของประชาคมโลกพวกเขาคงมองว่าทั้งไทยและกัมพูชาย,ยังไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยการเจรจากับต้องใช้กําลังทหารแก้ปัญหานี่คือความล้มเหลวของการทูตของทั้งสอง,ง,องประเทศ เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องดินแดนที่ยังโต้แย้งกันไม่จบการที่ F16 ทถล่มคาสิโนของกัมพูชาเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาค่มขวัญพล,ลเรือนไทยแต่สิ่งนี้จะนำไปสู่การยกระดับความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากความขัดแย้งนี้คือใครผู้ที่ขายอาวุธผู้ที่ต้องการให้ทั้งสองประเทศเสียเศรษฐกิจและกำลังคนหรือมีมือที่สที่อยากให้เกิดความไม่สงบในภูมิภาค จุดที่น่าสนใจอีกประการคือการที่พลเรือนต้องอพยพ100%แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยใส่ใจความปลอดภัยของประชาชนแต่การอพยพแบบฉับพลันทำให้เกิดความสับสนและคุณป้าสมจิตก็เสียชีวิตระหว่างทางถ้าเปรียบเทียบกับข้อพิพาทชายแดนในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าการใช้อาวุธหนักยิงเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลและสนามบินเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนี่คือการยกระดับที่อันตรายมาก ผมอยากถามว่าหลังจากนี้ทั้งสองประเทศจะเลือกทางไหนจะเลือกการเจราจาหรือจะเลือกการใช้กําลังทหารต่อไปถ้าเลือกการใช้กําลังใครจะเป็นผู้แพ้และผู้ชนะประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนคิดคือเมื่อไหร่เราจะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เมื่อไหร่เราจะหยุดการสูญเสียชีวิตของคนบริสุทธิ์เมื่อไหร่การทูตจะชนะการใช้กําลังสิ่งที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาควายวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่มากขึ้นคำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งให้ทุกท่านคิดคือเราพร้อมที่จะจ่ายราคาด้วยชีวิตของคนไทยเพื่อปกป้องดินแดนที่ยังโต้แย้งกันอยู่หรือไม่หรือเราควรหาทางออกใหม่ที่ไม่ต้องสูญเสียชีวิตใครอีกเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้กดติดตามเราไว้แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ